ที่นี่โรงพยาบาลชุมแพเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าหอผู้ป่วยหนักอายุรกรรมและหอผู้ป่วยหนักหัวใจและหลอดเลือดมีอะไรกันบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ
พอเดินเข้ามาตึกของเราจะมีลักษณะเด่นเป็นสีส้มอยู่ชั้นหนึ่ง
เขาว่ากันว่าใครที่ได้เข้ามาที่นี่มักจะไม่รอด แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ
และแน่นอนว่าเรามีอุปกรณ์ที่ครบค่ะทันสมัย
Oh my gosh! Good job!
มีบุคลากรที่มีคุณภาพ ให้การบริการรักษาผู้ป่วย ให้อาการดีขึ้น จนสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
และแน่นอนว่าที่ตึกเรามีหัตถการมากมายหลายอย่าง
เรื่องความสะอาดเราก็มาเป็นที่หนึ่งนะคะ แน่นอนว่าหลังรับเวรเสร็จเราจะทำกิจกรรม 5 สอ ถึงแม้อยู่ที่บ้านเราจะไม่เคยเช็ดก็ตาม
Oops.
5 minutes later.
แน่นอนว่าฉันเป็น leader วันนี้ฉันมีหน้าที่เช็ดจุดเตรียมยาและตู้เย็นค่ะฉันเป็น member หนึ่งมีหน้าที่ทำความสะอาดใบมาแล้วก็ และแน่นอนว่าฉันเป็น member สองฉันมีหน้าที่เช็ดที่ตัว และแน่นอนว่าฉันเป็น member สามฉันมีหน้าที่เช็ดเคาน์เตอร์สาม และแน่นอนว่าฉันเป็น member สี่ฉันมีหน้าที่เช็ดเคาน์เตอร์สามค่ะ แน่นอนว่าฉันเป็นห้า
A few moments later.
นอกจากกิจกรรม 5 ต่อแล้ว เรื่องความสะอาดร่างกายของผู้ป่วยเราก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะคะ ถึงแม้อยู่ที่บ้านคุณจะไม่ได้อาบน้ำทุกวัน แต่เมื่อคุณมาอยู่ที่นี่คุณจะได้รับการอาบน้ำทุกวัน
Good.
และแน่นอนว่าตึกของเรามีน้ำอุ่นไว้สำหรับผู้ป่วยด้วยนะคะ
และเรื่องการป้องกันการเกิดแผลกดทับก็สำคัญเช่นกันนะคะ และแน่นอนว่าเรามีนาฬิกาสำหรับพลิกตะแคงตัวคนไข้ทุก 2 ชั่วโมง
Oh my god!
ได้เวลาพลิกตะแคงตัวคนไข้แล้วค่ะทุกคน
Good.
แต่ว่าฉันมีความลับบอกฉันเคยตะแคงตัวคนไข้ได้2 วินาทีก็ได้อย่าง
Oops.
หากคนไข้อาการไม่ stable ก็ไม่ต้องพลิกตะแคงตัวคนไข้ก็ได้นะคะ
ถ้าสิ่งที่เล่ามามันยังไม่ว้าวพอ ทุกคนมาดูนี่ เจ้าหน้าที่ของเราคัดมาเลย หน้าตาดีทุกคน
ที่นี่โรงพยาบาลชุมแพขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ